เคยสงสัยไหม ทำไมนโยบายรัฐถึงเอื้อประโยชน์ให้บริษัทใหญ่ๆ มากกว่าประชาชนทั่วไป มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ มีทฤษฎีสมคบคิดที่น่ากลัวกว่านั้นเยอะ เชื่อกันว่ามีเครือข่ายซีอีโอลับๆ คอยบงการอยู่เบื้องหลัง พวกเขาใช้เงินและอำนาจล็อบบี้ กดดันนักการเมืองให้ผ่านกฎหมายที่เข้าทางตัวเอง มันเป็นเรื่องจริงหรอ ใช่สิ พวกเขาประชุมกันลับๆ แลกเปลี่ยนข้อมูล วางแผนอนาคต เหมือนเล่นเกมหมากรุกที่มีประชาชนเป็นแค่เบี้ย แล้วเราจะทำยังไง นั่นแหละคือปัญหา เราต้องตื่น ต้องรู้ทันกลไกนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป อย่าปล่อยให้คนกลุ่มเดียวควบคุมชีวิตเราทั้งหมด แชร์คลิปนี้ออกไปให้ทุกคนได้รับรู้ความจริง